สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำถึงเครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ นะครับว่ามันมีอรรถประโยชน์อะไรบ้าง สามารถใช้ประโยชน์อะไรขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ วิธีการ flush นะครับ flush แบบไหนบ้างนะครับ โดยเครื่องฟลัชชิ่งเครื่องนี้นะครับ มันเป็นเครื่องแบบ manual นะครับเป็นเครื่องแบบ manual ใช้ไฟแค่ สิบสอง โวลต์ นะครับในการปั่นปั๊มดันน้ำมันเข้าไปในเครื่องยนต์เท่านั้น และอาศัยแรงดันน้ำมันจาก ตัวเกียร์ตัวเครื่องยนต์ดันกลับมาที่เครื่องเท่านั้นนะครับเพราะนั้นแรงดันของเครื่องจะไม่สูงจนเกิดอันตรายต่อเกียร์หรือเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เรามาแนะนำถึงเครื่องกันก่อนนะครับ ที่ front ของเครื่องนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นวาล์วเปลี่ยนทางนะครับ อันนี้เป็นวาล์วเปลี่ยนทาง นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด ปั๊มแรงดันน้ำมันใหม่เข้าไปที่ตัวเกียร์นะครับอันนี้เป็นท่อ ให้ดูสีของน้ำมันนะครับว่าเป็น อันนี้ท่อน้ำมันเก่าอันนี้ท่อน้ำมันใหม่นะครับ ส่วน ด้านนอกนี้นะครับด้านนี้ จะเป็นการจะเป็นท่อสำหรับ ดูดน้ำมัน จากด้านนอกเพื่อส่งเข้าไปที่เกียร์นะครับ มันจะมีทั้งดูดจากด้านนอกดูดจากด้านในนะครับสอง step นะครับ ตัว ถังเก็บ ถังน้ำมันใหม่จะอยู่ในนี้นะครับอันนี้คือถังเก็บน้ำมันเก่า นะครับเป็นถังเก็บน้ำมันเก่า จะเป็นขีดขีดเป็นสเกลอย่างนี้เป็นขีดอย่างนี้เรานับเป็นลิตรอันนี้เป็นท่อที่เราจะใช้ต่อเข้ากับ ตัว รถยนต์นะครับ อันนี้กรองสำหรับกรองน้ำมันเก่าในขั้นตอนของการ ฟอกล้างระบบเกียร์นะครับเราจะใช้ฟอกผ่านกรองลูกนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการฟอก หนึ่งขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นสเกลไว้ดู แรงดันน้ำมันจากตัวเกียร์นะครับอันนี้คือแรงดันน้ำมันจากเครื่องปั๊มของเราแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับแรงดันของเครื่องไม่มาก เท่ากับแรงดันภายในเกียร์นะครับ ก่อนเริ่มขั้นตอนการฝัด ลูกค้านำรถเข้ามาเราสอบถามพูดคุยกับลูกค้าพูดคุยถึงความประสงค์ที่ลูกค้าจะมาฝัดน้ำมันเกียร์เพราะอะไรนะครับ ถามลูกค้าว่า รถมีอาการเกียร์กระตุกกระชากหรือเปล่ารถเคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เมื่อไหร่ เคยเปลี่ยนแบบไหน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีเครื่องสแกนเนอร์ให้นำสแกนเนอร์เข้าไปตรวจเช็คโค้ดในกล่องเกียร์ ถ้าถ้ารถคันนั้นระบบเกียร์คันนั้นมีกล่อง control อยู่นะครับเครื่องสแกนเนอร์สามารถเข้าไปอ่านโค้ดก่อนได้อ่านอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก่อนได้ก่อนฝัดนะครับ หลังจาก อ่านจากสแกนเนอร์เสร็จแล้วดูโค้ดเสร็จแล้วดูอุณหภูมิเสร็จแล้วนะครับ ต้องถามว่าเราจะรู้รู้ได้ยังไงว่าเกียร์ของคันนั้นๆเนี่ยเป็นเกียร์ประเภทไหน ก็มีวิธีการทดสอบครับโดยการนำรถออกไปวิ่งทดสอบได้นะครับ ถ้าเป็นเกียร์แบบลูกสูบหรือที่เขาที่ที่เราเรียกกันทั่วไปนะครับว่าเป็น ATF นะครับ ก็จะมี step การเปลี่ยนเกียร์ที่ค่อนข้างชัดเจนรู้สึกได้นะครับ การเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเกียร์สองไปเกียร์สามเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับเกียร์ ซี วี ที จะไม่มี step การเปลี่ยนเกียร์นะครับจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์แบบ ราบรื่นตั้งแต่ออกตัวจนถึงสิ้นสุดการขับขี่ได้เลยนะครับจะไม่มี step เกียร์ให้ทราบนะครับเพราะนั้นการทดสอบการขับขี่สามารถระบุประเภทเกียร์ได้นะครับ ถ้าเป็นเกียร์อีกประเภทหนึ่งซึ่งเกียร์ประเภทนี้ยังไม่สามารถ flush ได้นั่นก็คือเกียร์แบบ ดี เอส จี หรือ Double Clutch นะครับซึ่งจะไม่ไม่สามารถ flush ได้เพราะว่าเกียร์ประเภทนี้จะไม่มีแรงดันน้ำมันเกียร์นะครับหลังจากทดสอบแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ คือการนำรถขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วตรวจสอบว่าเป็นเกียร์ แบบ oil ฝากก็คือ oil ที่ติดอยู่ที่เกียร์นะครับ แล้วก็เป็น oil แบบ oil แยกก็คือมีท่อออกจากเกียร์มาสู่ oil ด้านนอกซึ่งจะเป็น oil ลมหรือ oil น้ำก็ได้นะครับ ในกรณีของคันนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ oil แยกนะครับเราเข้ามาในใต้ท้องรถแล้วเนี่ยเราเลือก ท่อที่สามารถทำงาน ง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุด นะครับเราเลือกท่อใดท่อหนึ่งก็ได้หรือเลือกทั้งสองท่อก็ได้นะครับในที่นี้ถ้าเกิดเราเลือก ท่อเดียว ถอดแยกออกจากกันเราจะเรียกว่าการ flush คร่อมวงจรนะครับแต่ถ้าเป็นการถอดสองท่อออกมา แล้วใส่อะแดปเตอร์เข้าไปแทนที่เราจะเรียกว่าเป็นการ flush แบบ direct คือการ direct เข้าไปในตัวเกียร์เลยท่อน้ำมันเกียร์จะไม่ผ่านเข้าไปที่ oil นะครับเราจะเรียกว่า direct การ flush กับ oil ฝากก็จะเรียกว่า direct เหมือนกันนะครับการ flush oil ฝากมามันจะต้องใช้อะแดปเตอร์ต่างหากนะครับเราก็จะมีให้เลือกทุก เกียร์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็เลือกตาม oil cooler ที่เรามองเห็นแล้วว่า มันต้องใช้เบอร์ไหนนะครับถ้าเรารู้รุ่นเกียร์เราก็มาดูที่ ด้านหน้าของ กระเป๋านะครับเราเรียกว่ากระเป๋านะฮะยกตัวอย่างคันนี้เราจะใช้เป็นรหัสเป็น เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับเราก็มาเจออยู่ตรงนี้นะครับ เอ ยี่สิบเจ็ด นี่นะฮะ เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้เราเลือกแบบเป็น flush แบบ direct ก็คือ flush เข้าไปที่เกียร์โดยตรงเลยไม่มีการครอบวงจรนะครับ โอเคครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำอะแดปเตอร์เข้ามาต่อที่ท่อน้ำมันเกียร์ที่จะเข้า oil cooler เสร็จแล้วนะครับแบบนี้เราเราจะเรียกว่าเป็นการ flush แบบ direct นะครับก็คือตรงๆเข้าไปที่เกียร์แล้วทั้งสองเส้นเลยนะครับถ้าเป็นการ flush แบบคร่อมเนี่ยเราจะใช้แค่เส้นเดียวนะครับแต่ถ้า flush แบบ direct ก็คือจากเครื่องเราเนี่ยเข้าไปหาเกียร์ทั้งสองท่อเลยนะครับเป็นการ flush แบบ direct นะครับเอาต่อไปจะต้องเสียบท่อของ ตัวเครื่องเข้ามาที่ตัวท่อของรถนะฮะตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจนะครับว่าท่อไหนจะเสียบท่อไหนนะครับเราจะตรวจสอบอีกทีหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วว่าความถูกต้องของท่อถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเช็คความแน่นของท่อนะครับว่าจะต้องไม่หลุดกระเด็นในขณะที่ทำการ flush นะครับ นำ diff ลงครับ หลังจากต่อท่อฝัดน้ำมันเกียร์ต่อเครื่องฝัดน้ำมันเกียร์เข้าท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนเริ่มการฝัดนะครับเราต้องมาเช็คที่ตำแหน่งคันเกียร์ก่อนนะครับ ถามว่าเราต้องฝัดเกียร์ในตำแหน่งคันเกียร์ไหน สามารถฝัดตำแหน่งคันเกียร์ไหนก็ได้นะครับทั้งหมดนะครับฝัดได้หมดเลยนะครับแต่ว่าให้ผมแนะนำผมจะขอแนะนำเป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับตำแหน่งเกียร์ N เนี่ยมันเป็นตำแหน่งเกียร์ที่ปลดล็อกทุกอย่างกลไกของเกียร์สามารถหมุนฟรีได้ด้วยแรงดันเอื่อยๆของน้ำมันเกียร์นะครับ ฝัดในตำแหน่งเกียร์ D ได้ไหมฝัดได้นะครับตำแหน่งเกียร์ D ก็ฝัดได้เพียงแต่ว่า ขั้นตอนเมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการฝัดแล้วเนี่ยเกียร์มันจะต้องดูดน้ำมันเกียร์เพื่อไปสร้างแรงดันเพราะนั้นตอนเราปล่อยน้ำมันเกียร์ออกมาเนี่ยแล้วน้ำมันเกียร์มันพร่องในระบบเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับเพราะนั้นในตำแหน่งเกียร์ P หรือเกียร์ N เนี่ยเกียร์ R เนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ว่า ถ้าให้ผมแนะนำผมขอแนะนำเป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับฝัดได้ฝัดได้ทุกทั้งเกียร์แบบลูกสูบแล้วก็เกียร์แบบ ซี วี ที นะครับขอแนะนำเป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับเพราะว่าเกียร์จะไม่ได้นำน้ำมันเกียร์ไปสร้างแรงดันนะครับจะปลอดภัยสำหรับเกียร์แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ช่างท่านไหนต้องการอยากจะให้มันเข้าไปล้างในระบบของ ตัววาล์ว body หรือลูกสูบนะฮะสามารถเลื่อนคันเกียร์ได้ในขณะการฝัดครับแต่ว่าอย่าปล่อยเบรกให้ล้อหมุนนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่เราปล่อยเบรกให้ล้อหมุนเนี่ยเกียร์มันก็จะสร้างแรงดันทันทีถ้าเกิดน้ำมันเกียร์ไม่พอมันก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ ให้ฝัดตำแหน่งเกียร์ N ดีที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับ save รถลูกค้าได้ดีที่สุดนะครับผมหลังจากเราตรวจสอบตำแหน่งเกียร์แล้วเราตั้งตำแหน่งคันเกียร์ไว้ที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับเราก็จะเริ่มขั้นตอนการ เช็คว่าเราต่อท่อของตัว copper ท่อของเครื่องเนี่ย เข้าถูกท่อไหมว่าเป็นท่อไหนเป็นท่อแรงดันท่อไหนเป็นท่อ return เราจะมาตรวจสอบความถูกต้องหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับดูจากการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็ดูจากการไหลของน้ำมันเกียร์ในในเครื่องเรานะครับโอเคครับสตาร์ทเครื่องครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับให้เช็คว่า copper ที่เราต่อเข้าไปที่ที่ตัวรถยนต์เนี่ยรั่วหรือเปล่านะครับโดยวาล์วตำแหน่งนี้ต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับ เราก็เช็คว่าท่อที่เราต่อเข้าไปรั่วไหมนะครับถ้าไม่รั่วก็หนึ่งขั้นตอนจบไปแล้วนะครับต่อมามาเช็คว่าเราต่อท่อได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเข็ม ถ้าเข็มอของสเกลมันขึ้นทางฝั่งปั๊ม pressure เนี่ยนะครับเข็มมันขึ้นสูงกว่า เลขสองนะครับ ถือว่าเป็นการต่อผิดหนึ่งขั้นหนึ่ง step แล้วนะฮะนี่ผิดหนึ่ง step แล้ว เราข้ามไป step ที่สองนะครับ เราตรวจสอบดูท่อน้ำมันเก่าเก็บเนี่ยเมื่อเราเปิดวาล์วแล้วนะครับ น้ำมันจะต้องไหลลงมาที่ท่อน้ำมันเก่านะครับ นี่นะฮะ สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว เรารู้แล้วว่าเข็มมันผิดปกตินะครับเราเปิดวาล์วในตำแหน่งของการ ปล่อยน้ำมันเก่าลงที่ถังเก็บนะครับลองเปิดวาล์วดูครับว่ามีน้ำมันไหลหรือเปล่านะครับ เราเปิดวาล์วแล้วนะครับแต่ว่าน้ำมันเก่าเนี่ยมันไหลเอื่อยๆหรือแทบไม่ไหลเลยนะครับ นี่ถือว่าเราต่อท่อผิดข้างนะครับซึ่งก็ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรกับตัวเกียร์นะครับไม่ไม่ไม่สร้างความไม่สร้างปัญหาให้กับเกียร์แน่นอนนะครับปลอดภัยอยู่ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราดับเครื่องแล้วต่อท่อใหม่นะครับอ่ะดับเครื่องครับ พอดับเครื่องเสร็จแล้วเราสลับ อะแดปเตอร์หรือสลับ copper ของเราให้อีกเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็มาสลับ copper นะครับสลับกัน โอเคครับหลังจากสลับ copper เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องดูอีกทีนึงครับเอาสตาร์ทเครื่องครับ เมื่อเราสลับ copper เสร็จแล้วนะครับมาดูที่เข็มนะครับเห็นไหมฮะเมื่อความถูกต้องของท่อถูกต้องแล้วเนี่ยเข็มทางด้านแรงดันที่จะมากระทำกับ ปั๊มที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยนะฮะมันจะไม่สูงมากเห็นไหมฮะ แล้วน้ำมันแรงดันฝั่งของของเครื่องยนต์เนี่ยฝั่งรถยนต์เนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณเลขสอง หรือไม่เกินเลขสี่นะครับแล้วแต่เกียร์แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รถแต่รุ่นนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่ง step นะครับตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือการเปิดวาล์วปล่อยน้ำมัน ลองดูว่ามีน้ำมันไหลไหมนะครับเปิดครับ โอเคนะครับน้ำมันไหลอย่างชัดเจนนะครับ นี่นะฮะไหลแรงด้วยนะครับ นี่นะฮะ ถือว่าถูกต้องนะครับ พอเราตรวจสอบความถูกต้องของท่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนแรกของการฟอก flushing นะครับก็คือการปล่อยให้น้ำมัน วน จากรถมาที่เครื่องโดยผ่านเครื่องกรอง ออกจากเครื่องเข้าไปที่รถเป็นการวนอยู่อย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าการฟอกนะครับเป็นการฟอกฟอกล้างโดยใช้น้ำมันเก่าของเขาเนี่ยมาฟอกทำความสะอาด แล้วนำกลับเข้าไปล้างในเกียร์อีกรอบหนึ่งเราจะปล่อยวนอยู่อย่างนี้ครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้หรือแล้วแต่ลูกค้าถ้าเขามีเวลาให้เรามากนะครับก็สามารถ ฟอกล้างได้นานนะครับ เราจะปล่อยฟอกล้างอยู่อย่างนี้นะครับจนครบจำนวนจนครบเวลาที่เราคุยลูกค้าไว้นะครับหลังจากเราปล่อยให้เครื่องทำการฟอกล้างน้ำมันเกียร์ไปครบ สิบนาทีหรือยี่สิบนาทีแล้วแต่ลูกค้ามีเวลาให้เราทำนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ flushing ครับ เริ่มต้นด้วยการเทน้ำมันใหม่เข้าไปในเครื่องก่อนนะครับโอเคครับเทน้ำมันใหม่ครับปริมาณน้ำมันที่เราจะใช้ในการ flush กี่ลิตรแปดลิตรสิบลิตรสิบสองลิตรแล้วแต่นะครับ หลังจากเราเติมน้ำมันเข้าไปในเครื่องครบแปดลิตรแล้วนะครับเราจะเริ่มขั้นตอนการ flushing นะครับโดยการนำน้ำมันเก่าออกมาก่อน น้ำมันเก่าออกมาเท่าไหร่ ให้เติมคืนไปเท่านั้นหรือมากกว่าได้นะครับโดยสังเกตได้จาก ท่อแรงดันน้ำมันเก่านะครับเราจะปล่อยน้ำมันเก่าออกมาจนกว่าจะขึ้นฟองอากาศนะครับเริ่มขั้นตอนการปล่อยน้ำมันเก่าออกมาก่อนนะครับ น้ำมันเก่ามันก็จะไหลลงมาที่ถังเก็บนี้นะครับ ให้สังเกตที่ท่อน้ำมันเก่านะครับมันจะต้องขึ้นฟองอากาศนะครับแล้วเราค่อยๆไปดูปริมาณน้ำมันที่มันไหลออกมา โอเคนะครับขึ้นฟองอากาศแล้วก็บิดวาล์วครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งการวนกลับเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเราจะเติมกลับเข้าไปครับดูจากปริมาณน้ำมันตอนนี้ที่ออกมากี่ลิตรครับ ครั้งแรกที่ออกมานะครับจะอยู่ประมาณสามลิตรนะครับเราก็จะดันเข้าไปประมาณสามลิตรหรือมากกว่าได้นะครับ เปิดวาล์วไปในตำแหน่งดูดจากด้านในนะครับ แล้วก็เปิดปั๊มครับ เครื่องจะทำงานนะครับมอเตอร์ปั๊มทำงานได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ เราจะดูดให้เข้าไปหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรนะครับ โอเคนะครับหลังจากได้ตามปริมาณที่เขาออกมาแล้วนะครับว่าสามลิตรนะครับเราก็ปิดปั๊มครับ และปิดวาล์ว เราจะปล่อยให้เขาวนอยู่นี้อีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเป็นการฟอกอีกขั้นตอนหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยใช้น้ำมันใหม่เข้าไปฟอกช่วยด้วยนะครับ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมจนกว่า ปริมาณที่เรากำหนดไว้คือแปดลิตรเนี่ยจะครบตามปริมาณนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการตรวจวัดน้ำมันเกียร์นะครับอ่านี้เราจะเริ่มขั้นตอนอ่าขั้นตอนที่สองก่อนก็คือปล่อยออกมาอีกแล้วก็ดันเข้าไปใหม่นะครับดันเข้าปล่อยออกเนี่ยครับ จนกว่าจะครบปริมาณน้ำมันที่เรากำหนดไว้นะครับ ปล่อยน้ำมันครับ แล้วรอดูท่ออากาศ เราลองดูฟองอากาศจนกว่าจะขึ้นฟองอากาศตรงท่อน้ำมันนะครับท่อน้ำมันเก่าก็จะขึ้นฟองอากาศอีกนะครับก็คือรอบนี้ก็คือได้ประมาณสามลิตรเหมือนเดิมนะครับ ปิดวาล์ว เปิดปั๊ม เปิดวาล์ว ดันเข้าไปเท่าเดิมครับออกมาเท่าไหร่ดันเข้าไปเท่านั้นนะครับหรือมากกว่าได้นะครับ เราจะทำวนอยู่อย่างนี้นะครับวนอยู่อย่างนี้จนครบปริมาณน้ำมัน เสร็จแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็อัดเติมเข้าไปเท่าที่มีอยู่อัดเติมเข้าไปให้หมดก็คือสามลิตรสุดท้ายจากจำนวนแปดลิตรเนี่ยเราก็อัดเติมเข้าไปให้ตรงครบจำนวนนะครับหลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจเช็คน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากครบตามปริมาณน้ำมันที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับเราวัดน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับอย่างคันนี้นะครับเป็นการวัดแบบรูล้นที่อ่างน้ำมันเกียร์นะครับ ลักษณะของน้ำมันเกียร์ที่ จะ ถือได้ว่า ตรงตามสเปคของผู้ผลิตนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับลักษณะการไหลจะต้องไหลเป็นเส้นเล็กๆหรือไหลขอบรูนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ถอดประกอบคืนสภาพเดิมของลูกค้าได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราจะมาวัดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถอดประกอบ ท่อของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขั้นตอนการผัดน้ำมันเกียร์ โดยสมบูรณ์นะครับผม หลังจากเราประกอบท่อน้ำมันเกียร์ของลูกค้าเข้าในตำแหน่งเดิมเรียบร้อยนะครับดูความเรียบร้อยของท่อแล้วไม่รั่วแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาวัดระดับน้ำมันเกียร์ ว่า ได้ระดับที่ถูกต้องหรือยังนะครับอย่างคันนี้นะครับเมื่อกี้เราถอดท่อน้ำมันดูแล้วน้ำมันเกียร์ขาดนะครับเราก็ตรวจเติมเข้าไปครับอย่างกรณีของคันนี้ สามารถเติมได้จากรูล้นได้เลยนะครับเติมเข้าไปในรูวัดได้เลยจะเติมเข้าไปครึ่งลิตรก่อนนะครับแล้วจะดูว่า หลังจากเติมเข้าไปครึ่งลิตรแล้ว น้ำมันเกียร์พอหรือยังนะครับ หลังจากเติมแล้วเราก็ถอดท่อออกดูครับว่าน้ำมันเกียร์ไหลออกจากรูล้นหรือยังนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันเกียร์ถือว่าระดับตอนนี้ถือว่าเกินนิดนึงนะครับแต่เราปล่อยให้เขาไหลไปครับไหลไหลจนกว่าจะเป็นรูเส้นเล็กๆ โอเคครับผมปริมาณน้ำมันเกียร์ที่ไหลออกมาถือว่าถูกต้องนะครับไหลออกมาแบบไหลขอบรูนะครับแล้วก็ ไหลเส้นเล็กๆนะครับถือว่าถูกต้องนะครับจากนั้น ปิดน็อตรูตรวจเช็คน้ำมันเกียร์ได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากวัดความถูกต้องตรวจเติมถูกต้อง นำรถออกวิ่งทดสอบครับเพื่อดูว่าสภาพการใช้งานการทำงานของเกียร์นั้นปกติดีหรือเปล่านะครับโดยการนำรถออกวิ่งทดสอบกับลูกค้าก็ได้นะครับถือเป็นความเข้าใจระหว่างเรากับลูกค้าว่าเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับผม